สวัสดีจ้าทุกคน ชาลิสาพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ เรือขนส่งสินค้าเนาะ เข้าเทียบท่าละ เพิ่นกำลังเอาตู้คอนเทนเนอร์ลงเนาะจ้ะเนาะ นี่ เอาไอ้จอนเอาขวดน้ำมา ตู้คอนเทนเนอร์เนาะ ลม ลมทุกคน เย็นสบายเนาะ มุมนี้ดีกว่า เห็นเครนยกบ่ เครนยกของลงเนาะ ยกลงจากเรือแล้วก็วางไว้พื้นเนาะ ก็จะมีรถโฟล์คลิฟต์มายกไปเนาะ แล้วก็ขึ้นรถบรรทุกออกไปเนาะ บ่รู้คือกันว่าเรือนี่มาจากประเทศใด คนมาตกปลานำพร้อมเด้ ล่างตกปลาเนาะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เสียงเครื่องบินทุกคน ทางพุ้นเนาะก็เป็นสนามบินเนาะ เห็นแต่หัวไอ้จอน <laughs> เขาเจ้านั่งตกปลากัน เมื่อกี้มาบ่ทันน่ะมีหลาย น้ำลงเนาะ ทางพุ้นก็แม่น บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ นานแล้วที่ไม่ได้มาเนาะ ทันได้เบิดตู้ เขาเจ้าพักหรือเปล่า บ่เห็นแล้ว น่าสิพักหรือว่าซั่นก็เปลี่ยนกะเนาะ เมื่อกี้นี่ยังยกตึงตังตึงตังตึงตังอะ มีเครนใหญ่ๆ อยู่ข้างเทิงอะ สี่โตเนาะ นั่นเด้ โตพุ้นโตที่สองเนาะ พุ้นกำลังยกขึ้น โตที่หนึ่งนี่พักหรือเปล่า บ่แน่ใจเนาะ ทำงานขับเครนเนี่ยได้เงินหลายเด้ทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องไปสอบเอาใบอนุญาตเนาะ มันจั่งสิขับเครนได้เนาะ มาทางนี้ก็เรือเนาะ เขาเจ้าเอาเรืออันนี้ขึ้นเนาะ ลำนี้กำลังสิขึ้น ลำนี้ลงเนาะ ออกไปตกปลาตอนกลางคืนนะทุกคน เป็นงานอดิเรกของคนอยู่นี่เนาะ มันบ่มีหม่องสิไปสิมาเนาะ คือจั่งบ้านเฮามีตลาด มีนู่นนี่นั่นเนาะ คันมีเวลาว่างเนาะ สำหรับผู้เขาเจ้ามีเรือ เขาเจ้าก็สิออกไปตกปลาตอนกลางคืนเนาะ วันหยุด ประมาณนี้เนาะ นี่ขึ้นละ ลำ ขึ้นกลับบ้านละ ลากไปละ ลม ลม ตอนแรกอะบ่รู้สึกหนาวเลย ตอนนี้หนาวแล้ว ลำนี้พวมสิออก คือได้ประคองว่าลำพุ้นไปละ เสียงลมบึดบัดบึดบัดอยู่ จักหน่อยก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ ลมแรงมากเลย เบิดหน้าหนาวแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อน น้ำทะเลลง เห็นบ่ หอยนางรมเต็มเลย หอยนางรมเป็นปุ่มเป็นปมอยู่ซอกซอยหิน เดี๋ยวก็สตาร์ทออกไปเนาะ วัยรุ่น อยู่ในน้ำหลายเลย จอนอยู่เข้าวะ อยู่เข้าแล้วล่ะปะ You want to go over there or you want to go back car?
Go wherever you want.
Okay, go. Where you want to go? Go home?
I don't care.
Over there soon them close the door or not?
10
ลาปารูดไหม
I think.
ขึ้นไปหม่องพุ้น Yes, you can. We can นะ not far. เฮาสิไปอีกหม่องหนึ่งเนาะทุกคน บ่รู้ว่าเขาจะปิดประตูหรือเปล่า หม่องที่ชลิสาไปเก็บบักหอยตอนกลางเว็นแหม เบื่อแล้วนั่งอยู่นี่โดนแล้ว ไอ้จอนว่าไปหม่องใหม่นำเนาะ เอามาฝากส่ำนี้ล่ะจ้า สำหรับท่าเรือเนาะ